เวลาอย่างที่เวลาไปออกรายการเนี่ยเราจะถาม ไปเรียนเก้านะฮะถามคุณเบียร์ที่ว่าเก่งพุทธวจนะเนี่ยถามว่าศีลแปลว่าอะไร รักษาให้บริสุทธิ์อย่างไร ปรากฏว่าเขาก็ตอบไม่ได้ฮะ
อ้าวศีลมันมีทั้งศีลนอกศีลในนะ
ครับ
ศีลสมมุติบัญญัติสำหรับภิกษุสงฆ์เราก็คือสองร้อยยี่สิบเจ็ด แต่ศีลภายในมันมีอยู่ข้อเดียวเท่านั้นนะ ศีลภายในเมื่อมีสติก็มีศีล เมื่อมีสติก็มีสมาธิ แต่สติต้องมีที่ยึดที่เหนี่ยวเนี่ยมันคือลมหายใจบัดเมื่อมีสติมันก็มีปัญญาขึ้นมาทันทีเลยนี่เขาเรียกว่าศีลภายในบัด แต่ศีลภายนอกเนี่ยเมื่อเราไม่ละเมิดข้อห้ามมันก็เป็นศีลอยู่แต่ถ้าหากท่านยังระวังความคิดไม่ได้มันคิดวนไปวนมาอยู่ ส่งจิตออกนอกเขาเรียกว่าไม่มีศีล เพราะมันไปเสือกกับชาวบ้านเขา เข้าใจหรือยัง ผมไม่ได้ว่าท่านนะ ผมไม่ได้ว่าใครนะผมว่าตัวเอง